สวัสดีครับโกดังอัพเดท-สเตชั่นเราจะมารีวิวกระสอบ Diamond งาน USA นะครับ อันนี้จะเป็นงานขาสั้นรวมผ้าเป็นงานเบอร์ 2 นะครับ รหัสจะเป็น D 307 เดี๋ยวลองรับชมพร้อมๆกันนะครับ ตัวนี้อะไรลายนี่โปโลปะ นี่โปโลกอล์ฟ นะครับแบรนด์เนมก็มีปนมานะครับ แล้วก็พวกนี้ก็ คะลายคะแบบคะไซส์นะครับ สีก็มีหลักๆพวกสี earth tone นะครับ ก็คือเป็นพวกสีครีมสีอ่อน แล้วก็มีลายสกอต แล้วก็เป็นพวกสีพื้นแต่ละสีนะฮะปนมา รวมกันชายหญิงแต่เน้นหนักไปทางชายนะครับ อันนี้โปโลจีน นะแบรนด์เนมมาเลยครับ นี่ก็แบรนด์อย่างมั้งเนี่ย American Eagle นะฮะ แบรนด์ส่วนใหญ่ก็จะได้ทางแบรนด์ยุโรปนะครับพวกนี้นะเพราะเป็นกระสอบอเมริกานี่ก็มาทางนั้น Gap นะฮะ นี่แหละรีไวป่ะ ไม่ใช่เอายูเนียนเบย์ ถ้า Volcom นี่ตัวนี้ฮะไหนดูที่สวยเดียว ของตัดสต็อกอะดูใหม่ๆเลย Volcom สำหรับงานขาสั้นรวมผ้า Diamond นี่นะครับก็จะมากัน2เบอร์มีเบอร์1กับเบอร์2นะฮะเบอร์1จะเป็น306เบอร์2เป็น307มีเข็มขัดมาด้วยฮะอันนี้สวยดี นั้นใน รายการขาสั้นรวมผ้า Diamond นี่เล่นได้ทั้ง2เบอร์นะครับมีของรายการไหนเหลืออยู่นี่ท่านก็สามารถจับไปใช้งานได้นี่แดเนียลเฮกเตอร์เปล่าอ๋อไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่ว่าสีอ่อนสีซีดนะครับเบอร์2นี่ก็ยังสียังดีๆอยู่เลย แต่เน้นเป็นสีพื้นซะ แต่แนวผ้าได้หมดเป็นผ้าห้างหมดอย่างเงี้ยฮะบางตัวก็เป็นผ้าตัดสต็อกมาเป็นมือหนึ่งมาก็มี ไซส์ก็คะนะครับ M L XL นะครับ ไซส์ใหญ่ๆสำหรับพวกกลุ่มไซส์อวบนี่ก็มีนะฮะปนมาขายง่ายอย่างนี้ ถ้าท่านใดลองดูคลิปนี้ก็ลองไปดูคลิปD 306นะครับเปรียบเทียบกันผมว่าใกล้เคียงกันเลยทั้ง2เบอร์นะฮะเบอร์1กับเบอร์2เล่นได้ทั้ง2เบอร์ ก็แล้วแต่ชอบครับลองไปวิเคราะห์ดูนะครับเปรียบเทียบได้ แล้วเรื่องแบรนด์ก็ได้ไม่แพ้กันนะครับตอนรีวิวเบอร์1ก็เหมือนกันก็แบรนด์มาเยอะเบอร์2นี่ก็แบรนด์เพียบเลย อันนี้โปโลนะฮะอาริโซนา Calvin Klein นะ Arrow นะ สารพัดแบรนด์เลยครับมาเกือบทุกแบรนด์เลย มีทั้งแบรนด์บนแล้วก็แบรนด์ห้างนะครับบนมา Guess หรือเปล่า ไม่ใช่ เฟสโกลี่นะฮะ ทีนี้ความแตกต่างอันนี้อะไร Dickies ความแตกต่างระหว่างเบอร์1กับเบอร์2อันนี้ Calvin Klein นะครับเท่าที่ดูรู้สึกว่าเบอร์2จะสีพื้นเยอะกว่า
ครับ
นะครับ เบอร์1ก็จะได้เรื่องสีกับลายเขาเรียกว่ามากกว่าเพราะนั้นก็คงต่างกันในเรื่องของอย่างนี้นะครับ แต่ในคุณภาพแล้วก็ใกล้เคียงกัน
อันนี้ใหม่
ใหม่เลยนะตัวนี้มีป้ายห้อยมาเลย เฟสโกลี่นะฮะ Old Navy นะฮะ
อันนี้จะผู้หญิงเยอะกว่า
ครึ่งครึ่งไหมมองแล้ว
อืม
แต่กระสอบนี้รู้สึกได้ผู้หญิงมาครึ่งครึ่ง ก็แล้วแต่กระสอบครับบางกระสอบอาจจะหนักไปทางชายบางกระสอบหนักไปทางหญิงบางกระสอบก็ครึ่งครึ่งนะฮะ แต่โดยหลักการแล้วมันก็ปนๆกันมาอย่างนี้นะครับ American Eagle นี่ก็สวยนะฮะ รูทนะฮะ อ่ะอย่างนั้น ไม่ห่วงเรื่องซูมแบรนด์เนมแล้วแบรนด์เนมมาเยอะอยู่อันนี้ Under Armour แน่เลยเห็นแวบๆเนี่ย ใช่ปะ ใช่ Under Armour โอ้โหตัวนี้ก็จี๊ดอยู่บ้านเรากำลังดัง Under Armour นะ แพงเลยล่ะตอนนี้นะครับ Under Armour นี่ กับเออ อ่ะลงไล่ลงมาเลยดูได้เลย นะครับ นี่คืองานเบอร์2ผมประเมินอย่างนี้นะครับงานเบอร์2เนี่ยไม่ได้ขี้เหร่เลยแต่มาตรงที่ว่าได้สีพื้นเยอะกว่าเบอร์1นะครับ ต่างกันแค่นี้เองนะครับนี่เรื่องของราคากับ ข้อมูลเปรียบเทียบท่านก็ลองไปดูในคลิปก่อนหน้านี้เพื่อเปรียบเทียบดูนะครับ ภาพรวมก็ขาสั้นรวมผ้าของไดมอนด์ก็ทั้ง2เบอร์เล่นได้หมดนะครับ ใครที่ถนัดขายแบรนด์เนมก็ลองไป fight ดู เผื่อจับวางแล้วปั้นทำราคาได้ก็ปั้นไปนะครับแต่ถ้าเราไม่ถนัดแบรนด์เนมเราก็ไป ตัวไหนสวยๆแล้วก็ไปตัวนึง100อย่างเงี้ยหรือจะ100ขึ้น ก็จะ80 70ว่าไป นะครับนี่แก๊ป แล้วแต่ทำนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ ถ้าไอ้ช่วงครึ่งหลังก็ไป 2 ตัว 3 ตัวร้อยว่าไปนะไฟไปอย่างนี้ขายง่าย ๆ ก็จะเป็นข้อมูลอย่างที่เห็นในคลิปนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมอื่นใดท่านลองดูที่หน้าเว็บนะครับ www.update-station.com เบอร์โทร ID Line ก็จะลงไว้ใต้โพสต์วิดีโอนะครับสำหรับคำถามเพิ่มเติมอื่นใดก็ลอง inbox มาสอบถามได้นะครับ ยังไงต้องขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ